อันนี้นะครับน้องพันธ์นะครับ เด็กกระบี่อีกคนหนึ่งที่กลับมาเล่นให้ใหม่นะครับ พี่ถามหน่อยว่าพันธ์เกิดอำเภออะไรตำบลอะไรครับ
ตำบลคลองยาง เกาะลันตา
เกาะลันตาของอย่างก็รู้สึกตำบลนี้ มีนักเตะเก่งๆอยู่หลายคน ในหนึ่งนั้นก็น้องเราใช่ไหมครับ ก็มิดฟิลด์ไดนาโมของกระบี่เจ้าโอนะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็จะอยู่ที่อาแบก ใช่ไหมครับอ่าชาติชัยไอ้เขียวใหญ่
อ๋อใช่ครับใช่ใช่เป็นเด็กเกาะลันตา
กาก็คือเคยเล่นอบจด้วยกันครับผม นอกจากกระบี่แล้ว พี่จำได้ว่ากระบี่ เอฟ ซี อ่ะเกิดกำเนิดมาพันไม่เคยมาเล่นที่กระบี่ใช่ไหมครับ เล่นที่ไหนมาก่อนมั่งครับ
เล่น เล่นที่สุราษฎร์แล้วก็
ก็คือไม่เคยเล่นในดีหนึ่งเลย
ดีหนึ่งนี่เคยเคยเล่นเป็นเป็นโปรวิชั่นลีกแต่มันครับมันเป็นดิวิชั่นหนึ่ง
โปรวิชั่น ของ
ของสุราษฎร์
สุราษฎร์อ๋อก็คืออุ้ยก็หลายปีนะถ้าผิด
ใช่ครับ
นะครับ แตกต่างกันเยอะไหมกับโปรลีกกับอาชีพณตอนเนี้ย
แต่ก็
แตกต่างแบบไหนบ้างครับ
แบบแบบมันเดี๋ยวสมัยนี้มันพัฒนาขึ้น ขึ้นเยอะครับบอลตัวนักเตะ มันก็ตัวต่างชาติด้วยครับมันอยู่ที่ตัวต่างชาติด้วย คือ เมื่อก่อนตัวต่างชาติมัน มันมันน้อยครับ เดี๋ยวนี้มันมันมีตัวตัวดีๆเข้าเข้ามาเยอะ ใช่
ได้อ่าพี่ได้ข่าวมาว่าโค้ชของเราคนแรกอ่ะที่ดึงปั้นเรามาใช่บางหยาดไหมครับ ที่แนะนำบอล
บางอย่างนะ โค้ชคนแรกไม่ใช่นะครับ
อ่าเป็นใครครับผม
เป็นเป็นเป็นน้าครับ
นะอ๋อ
น้าน้า แล้วก็อาจารย์วิทยา
อ๋อคือสอนเรามาได้บอลเลย
น้าเป็นน้าอาจารย์ไอ้ น้าแกเมื่อก่อนแกแกก็อยู่กระบี่แกเล่นให้กระบี่ ชุดชุดชุดเดียวกับอ่าบางหลามก็
อ๋อ
พี่โอ่งชุดชุดนั้น
โอ้หลายปีมากเลย
ใช่ใช่
ก็คือรุ่นดึกดำบรรพ์อ่ารุ่นรุ่นแบบรุ่นกระบี่เกรียงไกรภาคใต้รุ่นนั้นตอนนั้นไม่มีใครสู้กระบี่เลย
ใช่ ใช่ครับ
ดีใจไหมที่กลับมาเล่นให้ทีมบ้านเกิดตัวเองอะครับ
ดีใจครับก็ ก็
ถามความรู้สึกเลยว่าเวลาเขาตอนนั้นอะใครติดต่อไปครับ
ก็ตอนนั้น ก็พอรู้ว่าน้องกลับมาก็เออก็อยากกลับมาเล่นที่บ้านเหมือนกันเพราะว่า เพราะว่ามัน ยังไงอะอยากกลับบ้านเกิดด้วย
มันเกิด <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นดัสโบของทีมใช่ไหมครับ แต่พี่สังเกตมาทุกลูกก็ในนั้นอ่ะมีแถวสองกับฟรีคิกไม่มีในกรอบเขตโทษเลยยิง นะ
ไม่
ซ้อมวิธีการซ้อมยิงซ้อมยังไงอะครับ ฟรีคิกเนี่ยฟรีคิกบอกตรงนะ ดูแต่ละทีนะ น้องยิงสิบลูกแบบเข้ากรอบเก้าลูกขั้นต่ำแล้วตรงประตูเป็นประตูได้ตลอดเลย รู้สึกยังไงบางเวลาการซ้อม
มัน
ฝึกฝนยังไงอะครับ
ก็ต้องฝึกบ่อยๆ ก่อนก่อนก่อนเวลาก่อนซ้อมก่อนอะไรก็มาถึงบางครั้งก็ เอาคนเดียวก่อนฟรีคิกอะไรก่อน
ก็คือเราไม่มีพรสวรรค์แต่เรามีพรแสวง
เรื่อยๆ ใช่ครับ
ต้องฝึกฝนอืมถึงว่า
ทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝนทั้งหมด
แล้วก็เทียบระหว่างตอนเนี้ยแคมป์กระบี่กับที่เราไปอยู่สุราษฎร์เอยพังพังงาที่นี่เป็นไงมั่งครับ
ที่นี่
การจัดการเลย
ดีกว่าครับ ทุกอย่างดีกว่าดีกว่าดีกว่า
คือเรื่องเงินเป๊ะเลยไม่มีเลท
เป๊ะเลย
<laughs> ไม่เหมือนสุราษฎร์ที่ได้ข่าวว่าสุราษฎร์อ่า
ใช่ครับ
แต่พี่พี่ถามไปเด็วันที่ยิง ราชสีอานะ
ราชบุรี
ราชบุรีรู้สึกไงมั่งตอนนั้น
โอ้โห
อ่าตอนนั้นรู้สึกไงมั่ง
ตอนนั้น แบบว่า มันพูดไม่ถูกอะพี่มันคือมัน คือเป็นทีมเขาเป็นทีมที่ว่าทีมใหญ่ด้วยทีมที่ว่ายังไม่ไม่แพ้ใครอะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ว่า
เราคนแรกนะสามสิบกว่านัดนะแล้วรู้ไหมลูกนั้นน่ะพี่ไปดูคลิปนะเอามาเทียบนะ
พอได้ใช่
กับมาโก้วันบัตเทนกับของฮอลแลนด์ที่ยิงในยูโรลูกคล้ายๆกันใบไม้ร่วงเหมือนกันแต่ของน้องอ่ะอยู่มุมเส้นเลย จังหวะที่ยิงตอนนั้นอ่ะคิดไหมว่ามันจะเข้าหรือว่ายัดไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ก็ ก็ก็เห็นประตูอ่ะเห็นประตูออกมาเหลือบเห็นประตูออกมาก็ตั้งใจยิง
ก็คือใช้เซนส์เลยว่าวัดเลยแต่พี่เห็นว่าดีใจมากโดดไปหามุมแฟนบอลเลยแบบ
ใช่ครับ
ปลดปล่อยสุดๆ
ใช่เป็นเป็นแฟนบอลมาจากบ้านด้วยฝั่งนั้นพอดีเลยเป็นแฟนบอลที่มา
อ๋อ แล้ว มั่นใจไหมว่าเราจะพากระบี่ขึ้นไปสู่ในไทยลีก ในความรู้สึกเรา
นี้
เอาจริงๆความมั่นใจมีมากแค่ไหน
ใจ ก็ตอนนี้ผมว่ายังยังของเรายังยังไม่เต็มร้อยนะ คือ แต่ว่า มันมันอยู่ที่ ตัวทุกแขวนด้วย แต่ว่า พูดถึงก็ผมมั่นใจก็อยากให้ขึ้นไทยลีกเหมือนกันนะ
ครั้งแรกนะของกระบี่ภาคเป็นทีมภาคใต้ด้วย
ใช่ ได้ติดคือคือ เป็นทีมภาคใต้ที่ว่าขึ้นมาถึงแล้วก็ อยู่ในทีหนึ่ง มันอยู่ในเลขตัวเดียวอยู่แล้วผมว่าคงจะไม่ต่างกัน อยู่ที่ว่า
มอ
คะแนนคะแนนตอนนี้ก็มันก็ที่สองมันก็ ห่างกันแค่สามแต้มใช่ห่างที่สองนัดเดียว
ห่างสามแต้มใช่นัดเดียว สุพรรณต้องสุพรรณต้องมาเตะกับเราแบงคอกมาเตะกับเราแต่หลังจากนัดเนี้ยนัดที่จะเจอสงขลาเนี่ยเราต้องไปเยือนกับ
ใครพลาดไปอยู่ที่
ศรีราชา สนามหญ้าเทียมเคยเล่นไหมครับ <laughs>
ไม่เคย ไม่เคย
แล้ว
มีผล
มีผลมากไหม
ได้มีผล
ก็คือครั้งแรกในชีวิตที่ได้เทียม
ครับมันมันก็เคยเล่นแต่ว่ามันเป็นบอลเจ็ดคน
อืม
มันแต่ว่า
ต่างกันแล้วอ่าต่างกัน
ต่างกัน
เรื่อง speed บอลใช่แล้วลูกทิศทางกระเด้นกระดอนนี่เดาใจยากมากนะ
ใช่ ใช่ มันเล่นยากอยู่แล้วผมว่าเพราะว่าไม่เคยเล่นนะ <laughs> มันไม่ถนัดนะ
แล้วได้ข่าวตอนนี้นอกจากยิงประตูเข้าโกลบ่อยอะ ยังยิงประตูแฟนนี่กี่คนแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้บอกอีกคนใช่ไหมได้ค่ะ
คนคนแรกครับคนแรก
คนแรกอ๋ออ๋ออีกคนหนึ่งคือหลาน
คนแรกครับ หลานน้องครับน้อง
อ๋ออ๋อเห็นแบบแป๊บเดียวเลย อันนี้คือพันได้แต่งงานนะครับก็แฟนก็เคยทำงานที่พังงาด้วยกันถ้าจำไม่ผิด
ที่ภูเก็ต
ภูเก็ตด้วยกันครับก็ติดตามตลอดนะครับก็นี่นะครับคือนักเตะของกระบี่อีกหนึ่งคนนะครับ สองพี่น้องพันดุของกระบี่ เอฟ ซี นะครับ แนะนำเลยครับ ฝากให้ถึงแฟนบอลกระบี่ เอฟ ซี หน่อยครับสุดท้ายนี้
ก็ ฝากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะๆครับเพราะว่า กระบี่ ได้ลุ้นแน่ครับได้ลุ้นเพราะว่าเป็น เป็นปีแรกที่ว่ากระบี่ได้เล่นดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ อยู่หัวตารางด้วย
ขอบคุณมากครับผมน้องพันครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่แอดไปให้แฟนเรานะ